สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมแปรง แปรงฟันก่อนที่จะไปดึงหนึ่งกับใคร วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องทักษะของร่างร่างต่างๆของแฮงเจวิมโบ แฮงโอ้พูดผิดแฮงแฮงนั่นแหละ ก็คือทักษะของแฮงนั่นก็คือเอ่อแฮงเป็นคนใบ้ อ๋อทำไมทำไมโทรศัพท์เป็นอย่างนั้นก็โอเค โอเคนี่ก็คือร่างแรกของแฮงเลย เป็นเป็นร่างในภาคแรกที่แฮงจะใช้ต่อสู้ ส่วนร่างในภาคสองนี่มันก็ถูกเอ่ออันนี้ยิงจีซัสยิงอ่ะ นี่มันจะถูกจีซัสยิงหัว หัวแตกเลยแต่ว่าแฮงก็ยังไม่ตายผมเชื่อว่าที่แฮงยังไม่ตายมันน่าจะเป็นพลังของธรรมชาติ ซึ่งพลังของธรรมชาติที่ว่านั้นมันเอ่ออธิบายได้ยากอะ เออ อันนี้ก็เป็นฉากที่มัน ไอจีซัสมันเอาดาบไปเสียบท้องแฮงทะลุ ทะลวงไปเลยเอออืม มันทำให้แฮงตาตายแล้วกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง โอเค นี่ก็คือตอนนี่ก็คือตอนที่ระเบิดในห้องของดีเจเจอันนี้เป็นเป็นห้องที่ผมเคยพูดเรื่องดาบที่บทขยี้ทำลายข้าไปแล้วเป็นตอนที่แฮงได้ใส่แมสแล้วก็ใส่แว่นตาเป็น ถือว่าเป็นตอนที่ผมคิดว่าแฮงน่าจะถูกดัดแปลงให้กลายเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์ก็แล้วกันเพราะว่าดูจากศีรษะของแฮงเลยดูสิศีรษะแฮงเป็นอะไรกันแน่ เอาเป็นสิ่งนั้น อันนี้ก็คือฉากที่แฮงได้ปากแหว่งตอนที่ตกรถไฟกับทริกกี้นะเนี่ย เป็นฉากที่บู๊มากเลยอ่ะนึกว่าหนังโหด แล้วก็แล้วก็ฉากนี้อีกแล้วฉากที่ แฮงก็ตกรถไฟเหมือนกันแล้วก็ปากแหว่งแล้วก็ได้รับสภาพปากแหว่งแบบหุ่นยนต์ แล้วนี่ก็คือ แล้วนี่ก็คือฉากที่เอ่อแฮงถูกฆ่าจน เอ่อหน้าขาดไปครึ่งหนึ่งทำให้มีสายฟ้าประหลาดประหลาด ผ่าลงผ่ากลางกระบาลแฮงจนแฮงฟื้นคืนชีพนั่นน่าจะเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดเป็นฝนรวนไม่ใช่เป็นพลังของธรรมชาตินะเนี่ย โอเค อันนี้ก็ฉากนี้มันไม่เกี่ยวเนี่ยมันเป็นแค่ถูกยิงเฉยๆอ่าแล้วนี่ไงฉากที่แฮงถูกดัดแปลงกลายเป็นเอเลี่ยนกลายเป็นนักฆ่า ฆ่าดีๆดีๆมันก็จะสังเกตเห็นเหมือนกับจะเป็นมือของแฮง แฮงเลย เออก็คือมันเสียบได้แล้วก็นี่ก็คือตอนที่ดัดแปลงในดัดแปลงในเอ่อฝันร้ายของทริกกี้ในร่างของทริกกี้สเกลตันนะ เป็นฉากนี้เลย ฉากนี้ได้บู๊ระห่ำมากเลยเป็นฉากที่เอ่อทริกกี้แบ่งเป็นร่างรองแล้ว แฮงก็มีความสามารถยืดแขนออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จบเพียงเท่านี้แหละโอเคอย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ฟัดกับคนอื่นแล้วก็ฟัดกับแฮงเจวิปตันมาหามาหาผมด้วย